สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บๆโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันอีกแล้วนะครับอยู่กันในช่อง NuenGGTC นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมานะครับ เล่นนะครับเซตนะครับแปลกประหลาดนะครับไม่ใช่เซตแปลกประหลาดหรอกเป็นเซตทำแต้มนะครับลำไยนะครับทำไมถามเออทำไมผมถึงทำคลิปนี้นะครับ ก็เพราะว่า อ่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกช่วงนี้นะครับ <laughs> ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวลองทำคลิปนี้ดูนะครับ เพราะว่า อ่าหลายคนก็น่าจะอยากรู้กันนะว่า ถ้าเราเอาลำไยเนี่ยนะครับผัดเชช็อกโก้เนี่ยไปวิ่งในดินแดนเจ็ดเนี่ยที่เขาว่ากันว่าแต้มเฟ้อที่สุดเนี่ยจะได้แต้มถึงพันล้านหรือเปล่าอ่าใช่ไหมเพราะว่าแบบ โอ้แต้มพันล้านนี่แบบโอ้โหถือว่าแต้มเฟ้อมากเลยนะ แบบสองไม้วิ่งได้พันล้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะเอาตัวละครใหม่นะครับ อย่างตัวละครลำไยเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาระดับ Legendary แล้วเป็นตัวละครที่แต้มดีที่สุดนะตอนนี้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าดีที่สุดนะตอนนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่านี่เลยนะครับ เรามาดูที่อันดับนะครับ อันดับคะแนนสนามแข่งนะครับลำไยนะครับติดสาม map นะครับ เป็นตัวละครที่ทำแต้มดีที่สุดนะครับ และผมจะเอาเป็นเชช็อกโก้นะครับ ก็คือตัวละครเก่านะครับ เป็นตัวละตัวละครทหารนะครับ อ่ะ นี่เป็นตัวละครหมากรุกนี่เลยนะครับคุกกี้เชช็อกโก้นะครับ ไปผัดนะครับ เพราะว่าผมได้ลองไปเล่นกับตัวละครสละแล้วไม่เข้าไม่ work นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันในดินแดนเจ็ดนะครับผมก็โอเค กดมาที่สนามแข่งนะครับ เซตที่ผมจะเล่นนะครับ ก็จะเป็นเซตที่แบบเออมันจะเป็นเซตสนุกสนุกนะครับผมก็ลองแล้วก็ใครอยากรู้ว่าแต้มได้ดีหรือไม่ดีก็ลองดูกันให้จบนะ หรือว่าจะข้ามไปดูเลยก็ได้นะครับ ว่าเออแต้มมันจะขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดมาที่เปลี่ยน land นะครับ แล้วมาที่ดินแดนเจ็ดนะครับ เป็นดินแดนที่ว่าแต้มเฟอร์นะอ่ะ โอเคนะครับ ให้เรากดมาเลยนะครับที่คุกกี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นละครตัวละครลำไยนะครับ เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดระดับ Legendary นะครับ เลือกมาเลย แล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของลำไยนั่นเอง นะครับ ก็คือจะเป็นหอยไข่มังกรนะครับ อ่า ซึ่งผมยังเสียใจไม่หายอยู่เลยที่เราไม่ได้ skin <laughs> อ่า แล้วก็จะเอาผัดเป็นเชช็อกโก้นะครับผม ใครอยากเอาลองไปเล่นตามก็เล่นได้นะ เผื่อจะได้คะแนนดีกว่าผมนะครับ แล้วผมก็จะใช้เป็นสมบัติสามชิ้นนะครับ จะใช้เป็น อ่า สมบัติเข็มทิศสวงสวรรค์นะครับผม แล้วก็จะเป็น อ่าแล้วก็จะเป็นหมีโลนะครับซึ่งผมหาไม่เจอเดี๋ยวผมพิมพ์นะครับ อ่านี่ครับเยลลี่หมีสายลุงนะครับน้องหมีโลนั่นแหละเขาเรียกกันชิ้นที่สามนะครับผมจะให้เป็นนะฮะหลายๆคนน่าจะรู้การติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับก็คือโล่นะครับโล่กันชนโล่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมจะใช้สามสมบัตินะครับสามชิ้นนี้นะครับในการเล่นนะครับถ้าใครยังสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมถึงใช้สมบัติทำแต้มสามชิ้นนี้นะครับก็ไปดูคลิปกันได้นะใครที่ดูคลิปจนจบนะครับจะรู้นะครับว่าทำไมผมถึงใช้สมบัติสามชิ้นนี้นะครับไปดูกันในคลิปนะครับก็คลิปจะเป็นคลิปที่ผมมาพากย์นะก็ไปดูกันได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาอยู่กันในเซตลำไยผัดเชสช็อกโก้กันดีกว่านะครับนี่เลยนะครับจะมี สมบัติสามชิ้นด้วยกันนะครับจะเป็นหมีโลนะครับเข็มทิศสวงสวรรค์แล้วก็โล่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสามชิ้นนี้เลยนะครับมาตอนแรกนะครับก็ชิวๆนะครับเพราะว่าด่านเนี่ยเป็นด่านที่วิ่งนานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเออขวดเลือดเยอะด้วยนะครับเยลลี่เยอะก็ได้แต้มเยอะด้วยนะครับแล้วก็สิ่งกีดขวางเยอะด้วยนะครับก็เลยแบบทำให้ด่านนี้นะครับเป็นด่านที่เขาว่าแต้มเฟ้อกันนะครับ <laughs> นี่แหละเป็นที่มานะเออว่าทำไมแบบด่านนี้ถึงแบบเขาว่าคำว่าแต้มเฟ้อนะครับเพราะว่าแบบนี้แหละครับอ่ะโอเคนะครับแล้วตัวละครลำไยเนี่ย skill คือเร็วมากเลยนะแป๊บๆนี่ก็คือ skill แล้ว skill ต่อรอบนี่คะแนนห้าสิบล้าน up แน่นอนนะครับ อ่า ต้องขออภัยในเสียงเกมด้วยนะครับถ้าเสียงเกมไม่ตรงนะฮะ โอเคครับผมมา อ่านี่เลยนะครับเห็นไหมสมบัติหมีโลนะครับก็จะเปลี่ยนเยลลี่หมีสายรุ้งให้เป็นหมีชมพูได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับอ่านี่เลยที่ผมเอาโล่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วก็เข็มทิศเพื่อจะมาดูดหมีลุงในอ่า bonus time นั่นเองนะครับผม อ่า bonus time นี้ยังไม่สะใจเท่าไหร่ต้องไป bonus time หน้านะครับรอดูกันได้เลยสะใจแน่นอน เรื่อยๆนะครับดูยาวๆไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรก็ดูอยู่เหมือนกันตอนนี้ <laughs> ดูหน้าจออยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าภาคเราก็ต้องดูหน้าจอเนาะว่าไปอะไรยังไงนะครับ อ่าสามร้อยล้านแล้วนะครับตอนนี้เมื่อกี้พลาดชนไปรอบหนึ่งนะครับ <laughs> พอดีแบบไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรามีโล่กันชนอยู่แล้วเราก็มีโอกาสเล่นพลาดได้เซตนี้เป็นเซตที่แบบผมแบบลองเอามาเล่นสนุกสนุกนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีเซตที่ทำแต้มดีกว่านี้นะครับถ้าใครแบบรู้ว่าเออมันมีเซตที่มันทำแต้มได้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูบ้างนะครับว่ามันได้เยอะจริงหรือเปล่าไม่ใช่แบบเออต้องคนเก่งๆเท่านั้นเล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไหม เอออยากรู้ว่าเออมันจะเล่นได้หรือบ้างหรือเปล่านะสำหรับตัวผมนะ อ่าโอเคนะครับ นะใกล้สี่ร้อยล้านแล้วนะครับ ซึ่งผมได้เอาลองไปผมได้เอาเซตเนี่ยไปเล่นกับสละนะครับคือสละข้อเสียตรงที่จะใช้ skill รอบสุดท้ายไม่ทันนะครับก็เลยทำให้ได้คะแนนน้อยนะครับโสมก็ได้น้อยเหมือนกันนะครับตัวละครที่ได้เยอะสุดที่ผมลองมาก็จะเป็นเชช็อกโก้นะยังไม่รู้ว่าตัวละครไหนที่ดีดีกว่าเชช็อกโก้นะถ้าใครแบบลองเอาเซตเนี่ยไปเล่นกับตัวละครผัดสองอื่นนะใน M เอ่อ M Land เจ็ดนะครับเราได้คะแนนดีกว่าก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะผมจะได้ลองเอาไปเล่นบ้างนะครับแต่ที่ผมลองมาเชช็อกโก้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะฮะ อ่ะโอเคใกล้เหยียบห้าร้อยล้านแล้วนะครับดูกันไปยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับคือผมชอบนะครับ skill ลำไยอย่างเดียวก็ตรงที่แบบเวลา ตอน skill เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่อ่าเวลาหยุดนะครับก็คือนั่นแหละผมชอบตรงนั้นแหละมันดูแบบเหมือนเวลามันหยุดจริงๆนะมันเท่นะครับผมชอบมากเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้ขวดเลือดใกล้จะหมดแล้วนะครับมา ใกล้จะถึง bonus time ที่ผมบอกทุกคนแล้วว่าสนุกมากคือคะแนนอ่ะ อาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับต่างคนอาจจะบางคนแบบ bonus time อาจจะเก็บได้ดีกว่าผมเนี่ยหรือว่าเล่นเก็บเยลลี่ละเอียดกว่าผมเนี่ยอาจจะได้เยอะกว่าผมนะถ้าเล่นตามเซตนี้เป๊ะๆนะครับอันนี้ผมเล่นแบบเล่นแบบคนทั่วไปลองเล่นเฉยๆนะครับอ่ะได้ขวดเลือดสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะนี่เลยนะครับ คือมันเป๊ะนะครับเป๊ะตรงที่แบบว่าเออมันได้ bonus time ช่วงเลือดใกล้หมดแล้วเป็น bonus time พิเศษนั่นเองอ่ะผมพูดเลยว่าเป็น bonus time พิเศษแล้วคือแบบมันมากทุกคนรอดูได้เลยครับนี่อ่ะ bonus time วันนี้เลยทุกคนทุกคนดูสิเนี่ย ก็คือเก็บลูกไฟมานะครับเป็นไง โหดูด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 นะฮะซึ่งแบบถ้าคนแบบเก็บเอ่อเล็งเล็งจังหวะดีๆน่าจะเก็บเยลลี่ได้เยอะมากกว่าผมอีกนะนี่เลยนะครับเก็บมา แบบจากหกร้อยล้านนี่ขึ้น bonus time ทีมาเจ็ดร้อยล้านเลยนะครับแล้วก็ได้จบ skill อีก จุกๆเลยนะครับคะแนน อ่ะโอเคนะครับไม้แรกจบกันกี่ล้านเอ่ยจบไปเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ล้านต่อด้วยเชช็อกโก้เลยนะครับมาต่อกันเลย อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้แปดร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ ถ้าใครรู้ก็เดาๆไว้ได้นะครับ ว่าจะได้คะแนนสักเท่าไหร่ ห้ามกอไปดูนะ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ห้ามขี้โกงนะฮะ เออเดาเดาเดามาเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อยากรู้ความแม่นอยู่เหมือนกัน <laughs> คิดในใจก็ได้เดาในใจก็ได้ พอแบบเฉลยคะแนนมา เอ้ย เราเดาถูกเฉยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ถือว่าเออเก่งเหมือนกันเนาะอืม อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เชช็อกโก้ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ใกล้จะเดี้ยงละ <laughs> แต่ยังมีอ่า candy นะครับ ความสามารถ candy ยังไม่ได้ใช้เนาะพุ่งช่วงสุดท้ายนะครับ อ่าได้ skill สุดท้ายพอดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ รอบสุดท้ายพุ่งมานะครับผม นี่เลย เท่าไหร่เอ่ย อ่านะครับเยลลี่ตรงนี้เยอะอ่าเก้าร้อยยี่สิบห้าล้านนะครับ ก็ยังไม่ถึงพันล้านนะครับ แต่ก็เฟ้อมาก อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่ทุกคนดูคลิปจบกันนะครับ ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ว่าตัวละครลำไยเนี่ยนะครับ เป็นตัวละครที่เออ <laughs> ทำแต้มได้ดีไหมนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ยังเป็นตัวที่ทำแต้มได้ดีนะครับ ก็ใครที่กำลังปั้นมาก็ปั้นไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครดีนะครับ ก็เป็นไงสนุกไหมทุกคนเออผมลองไปเล่นได้นะ ใครแบบอยากมี feel ในการเล่นคือสนุกนะ จะสนุกช่วงเข้า bonus time นี่แหละแบบโอ้โห ทั้งโล่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเข็มทิศนะครับ ไหนจะเย็นสมบัติหมีโลนะครับ ที่เปลี่ยนหมีลุงให้เป็นหมีแบบหมีแบบเพิ่มหมีหมีโลนั่นแหละเนาะจะได้เป็นหมีชมพูที่ได้คะแนนเยอะแบบดูดกันกระหน่ำเลยนะครับ น่าจะสนุกกันช่วง bonus time นะครับผมก็โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ